หลังจากที่เรื่องราวของอดีตเจ้าอาวาสวัดไร่ขิงถูกเปิดโปงนะคะว่ามีการยักยอกเงินของวัดจำนวนมากกว่า สามร้อย ล้านบาทไปเล่นการพนันออนไลน์จนเป็นข่าวคลึกโครมที่สถานแวดวงสงฆ์อยู่ในขณะนี้ล่าสุดนะคะเพจดังอย่าง ซี เอส ไอ แอล เอ ได้มีการตีแผ่ข้อมูลอีกด้านของแก๊งแม่ชีสีขาวนะคะแห่งวัดเกตุมมดีศรีวรารามซึ่งมีพฤติกรรมที่ชวนให้สงสัยหลายประการเช่นกันค่ะโดยเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ ระบุว่าแก๊งแม่ชีสีขาวแห่งวัดเกตุมมดีศรีวรารามมีพฤติกรรมชวนตั้งคำถามอย่างหนักหลายอย่างด้วยกัน หนึ่ง แม่ชีสองพี่น้องบริหารวัดโดยไม่มีไวยาวัจกรไม่มีกรรมการไม่มีมัคคทายกไม่มีใครขานอำนาจวัดกลายเป็นกิจการส่วนบุคคลหรือไม่ สอง ครอบครองที่ดินนับพันไร่แต่ชื่อเจ้าของกลับไม่ใช่วัดบางแปลงเป็นชื่อแม่ชีอาจเข้าข่ายถือครองแทนหรือใช้วัดบังหน้าหรือไม่ สาม ยอดกฐินปีละเกือบหนึ่งร้อยล้านบาทรายชื่อผู้บริจาคซ้ำๆเดิมๆส่วนใหญ่เป็นแม่ชีหรือคนในวัดไม่มีอาชีพไม่มีธุรกิจแต่บริจาคเป็นล้านทุกปีแบบนี้ปปง.ควรมองหรือยัง สี่ ระบบโบนัสแม่ชีสาวในกรณีที่สามารถช่วยหาทุนได้มากพาเที่ยวรีสอร์ทหรูปีละครั้งใส่วิกเต็มยศสนุกสุดเหวี่ยงกลายเป็นทริปพิเศษรางวัลแห่งความศรัทธากระนั้นหรือไม่ทั้งนี้คำถามก็คือวัดนี้ยังเป็นสถานปฏิบัติธรรมหรือกลายเป็นธุรกิจส่วนตัวของใครบางคนไปแล้วจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพระพุทธศาสนา ปปง ดี เอส ไอ เข้าตรวจสอบโดยด่วนก่อนที่วัดจะกลายเป็นเครือข่ายการเงินเงียบที่ไม่มีใครกล้าหือ